ย่าตกใจว่า
ตกใจเพราะว่าเห็นน้ำเต็มทางเต็มถนนเนาะก็ก็ว่า
เรื่องกี่คน
อ้าว มันขี้ฝุ่นก็เลยรดน้ำหน้าบ้านซะเลยสร้างดำ
ตอนนี้เราก็มารอดูว่าข้าวหลามมันจะสุกออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะทุกคน
โอ้ย ควันขโมงโขงเขงนะพี่น้องเอ้ย
สร้างดำสร้างดำ
มาจับจองข้าวหลามเด้อ
โอ้มันนอน สร้างดำบอกเพื่อนพันหน่อย เขาเผากันแล้ว
ตอนนี้ป้า ป้าไทยบ้านก็ลุยต่อ
ปลุกเพื่อนพันหน่อย
บอกสุดท้ายครับป้า
จะสุกแล้วนะสิ
วันสุดท้ายแล้วนะ
อืม
ก็จริงๆมันต้องมีแบบเผาก็จะมีธรรมดาถ้าเผาก็จะมีไม้พาดตรงกลางแล้วก็เอ่อ
เออมันจะมีแนวอย่างนี้แต่เราก็
เอาข้าวหลามอ่าแต่ว่าอันนี้เราทำแบบกินแบบไม่เยอะนะคะ ทุกคนทำแบบไม่เยอะก็จะประมาณนี้แหละ
อ่าไม่เยอะ
ตอนนี้ก็ลมควันไฟไปก่อนนะคะ
อ่า
ข้าวหลามลมลมควันไฟ
ลมควัน
คุณภาษาอังกฤษ คุณจอยสิริคุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษนะคะ
ข้าวหลามลมควันเพราะว่า เคลียร์ถ่านออกเลย
อ่าข้าวหลามทำไมไม่เอา
สุมไฟใหม่
ใบตองกล้วยปิด ก็ได้ค่ะป้าค่ะ อ่ามันไม่มีตองกล้วยนะคะ
บอกเขาไปบอกว่าเราไม่มีสวนกล้วย
เอาเอาฟืน
ยาเช่นนั่นน่ะ เราจะมีแต่ใบกล้วยตานีไง
เอาฟืนอะไรคะ
เออ
มีใบกล้วยตานี
อันนี้ก็ไม่เป็นไรฟางเราสะอาดอยู่อยู่บนต้นไม้
วางอยู่ต้นไม้
อ๋อ เอาฟางกลัวกลัวหมามันไปสีไซภาษานกระแห้งหอมเข้าไปแล้วเป็นสมุนไพรอีกแล้วพี่น้อง
เอาอะไรมีบุญ
ไม่เราต้องเลือกเอาที่ดีๆ มันก็ไม่เอาตรงที่อันนี้
เนี่ยเราม้วนแบบนี้แล้วก็แล้วก็เอาพลาสติกคลุมแล้วก็
คุณอะไรนะคุณออนนะคะ
ยัดใส่อีกทีแต่อันนี้เรา
คุณออนคุณสมยงนะคะคุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษ
ไม่มีพลาสติกมา
คุณประนอมนะคะ
รอข้าว
ใช่
แต่ว่าปะ
คุณกัญจนานะคะ สวัสดีค่ะ คุณดารา สวัสดีค่ะ
เนี่ยพลาเราเผานะป้าพลาน้ำมันเดือดนะมันก็จะล้นขึ้นมาได้หน่อยนึง
สวัสดีนะคะคุณดาราคุณ
ถ้าเราไปอุดแน่นมันก็ออกไม่ได้
มาอ่า นัทยานะคะ คุณมานัทยาคุณภาษาอังกฤษสบายดีค่ะ
ๆอ่ามันก็ออกไม่ได้อ่าไปตามนี้
อืม นั่นแหละ
กราบขอบพระคุณนะคะ
แต่ดีอ่ะแต่ว่ามันเป็นไม้ไผ่ไม้ไผ่บ้านเนี่ยมันจะหนา
กราบขอบพระคุณมาก ๆค่ะสบายดีค่ะ FC ที่น่ารักนะคะ คุณอะไรเนาะเนี่ยคุณสุวรรณนะคะ คุณกฐินริมรั้วนะคะ คุณกฐินริมรั้วกฐินริมรั้วนะคะ กระโดดมาจากช่องป้าแต๋นค่ะขอบคุณค่ะ คุณอะไรเนาะนี่
อ๋อถั่วก็เหลือบ่
กบสตอรี่นะคะคุณกฐินริมรั้ว
เนื้อถั่วเยอะ
คุณกฐินริมรั้ว
อืม เอาไว้ทำ
คุณจำลอง
โอ้ไว้ใส่กับอันนี้ก็ได้
อืมไม่ใส่อะไร
ใส่อัน
ข้าวต้มมัดอะ
เออ เวลาเราทำข้าวต้มแล้วไม่ได้ทำข้าวต้มมัดก็ทำอันนั้นนะต้มใส่กับฟักทอง
คุณกฐินริมรั้วสวัสดีค่ะป้าดา
เคี่ยมฟักทองเราเรา
โอเคทุกคน
นะคะคุณเพชร
เสียดายเราก็ใส่
เดี๋ยวเราก็มารอ
วิภาดา
เลย
ลุ้นนะคะว่า
สบายดีค่ะ แม่ดายามเช้าค่ะ
ข้าวหลามทรงนี้เนี่ยมันจะออกมา
คุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณเพชรวิภาดา
แบบไหน
เป็นยังไงนะคะทุกคน
เพชรวิภาดาเพชรวิภาดานะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เผาแบบ
ขอบคุณค่ะสวัสดียามเช้าค่ะแม่ดาสวัสดีค่ะ
แบบกะจะไม่ได้กินเลยนะคะทุกคน
คุณจำลองสวัสดีค่ะ
เผาแบบ
อ่า
กะจะได้ได้กินหรือไม่ได้กินเรายังไม่รู้นะคะ
วันนี้
ทุกคน ตอนนี้เราก็มารอลุ้นกันว่า เอ่อ จะเอาข้าวหลามจะออกมาแนวไหน เพราะว่า
คุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษนะคะขอบคุณนะคะ
สมุนก็รอเฝ้ากันเป็นแถวเดินลุยไล่ลุยไล่อยู่นะคะ ทั้งหมาทั้งแมวเลยนะคะทุกคน
สำหรับไลน์นี้แม่ดาก็ขอลงไลน์ก่อนนะคะขอบคุณนะคะแม่ดาจะไปหาหมอก่อนเด้อนะคะ
อยากกินข้าวหลาม นะก็เดี๋ยวมารอดูกันนะ
คุณภาษาอังกฤษ
นี่ค่ะทุกคน
สบายสบายดียามเช้าค่ะแม่ดาสวัสดีค่ะ
ข้าวหลามสูตร อะไรนะ มวยทะลุ
มวยทะลุ
ข้าวหลามมวยทะลุฟ้า
เออก็หลามหมวยตะลุ
มวยทะลุ
ข้าวหลามมวยทะลุฟ้านะคะ ทุกคน
อืม
นี่ก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ทีพิสกิน พิมพ์ at ทีพิสกิน Official ค่ะทุกคน เบอร์โทร 0 9 2 7 9 4 7 5 2 6 0 9 8 5 6 5 5 2 6 6 0 6 3 2 4 2 5 6 4 4 ค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนนะว่าข้าวหลามจะออกมารูปลักษณะแบบไหน จะได้กินไม่ได้กินจะไหม้ไม่ไหม้นะคะทุกคน
จะไม่ได้เอาน้ำร้อนไปให้นาเดียบ่
หืม
สำหรับคลิปนี้
น้ำร้อนนะไปให้นาเดีย
บ๊ายบายค่ะ
เอาไปให้นะ
มีบุญเฮ้ยมีบุญก็นอน อุ้ยน้ำฮ้อนชงกาแฟชงโอวัลตินชงพี่พี่โกโก้
เจ็ดโมงแล้ว
เออไปนะไปปลุกยิ่งน้อย รอแม่ปลุกเลยนะ
ป้ามื้อนี้ลาไปหาหมอกันเด้อ
ไปรู้
ขี่รถเข้าไป มอเตอร์ไซค์
ที่เออมอเตอร์ไซค์ไป ป้าเอาน้ำร้อนไปก่อนนะคะ อ่า น้องตองอ้าวเล่นอะไรล่ะลูกไหนเกิดอะไรขึ้นคะ
อ้าวมันฮอดแล้วบัดนี้แล้ว
เหรอเสร็จแล้วก็ไปใส่อันนี้
หืม
แม่ดาก็ตกใจคิดว่าเล่นอะไรกัน
ตกลงป้าดาไม่มีบังข้าวหลาม
หมดพอดี
หมดพอดี
ดีได้หนูเอาข้าวออกอยู่หนูดูแล้ว
เราจองบังใหญ่ไว้ ตองตอง วิ่งข้าวหลาม
เลย
จ้าจ้า
กินเลย
เลยนี่
นายแต่งตัวโบทำไมชุดแบบนั้นล่ะ แล้วแล้วอ้าว
อ๋อ วันนี้เขาไปงานวันเด็กหรือเปล่า
เป็นมันเป็นงานอะไรเหรอลูก
งานวันเด็กค่ะ แต่หนูได้เต้นเพลงผีสองรอบก็เลยแต่งหน้าผีครูบอกว่าเอาตลกตลกก็เลยว่าจะไปเปลี่ยนทรงผมใหม่
อ๋อ อ๋อ อันนี้ อันนี้ผีเหรอ
อืม
ผีอะไร <laughs> มาดูผีผีน้องตอง <laughs> ว่าให้ตลก ให้ตลก <laughs> แต่ว่าแต่ว่าน่ารักนะ ดูดูจะไปเต้นงานวันเด็ก เออ แล้วก็เลยแบบให้มันแบบนี้เลยใช่ไหม ตาแดง อ๋อ แล้วก็คอแดง เอออะปะ น้องตอง
ข้างหนึ่งใช่ไหม ต้องคอยพลิกต้องคอยพลิกนะคะทุกคน
ไอเนี้ยไอนี่มันสุกแล้ว
เผื่อจะได้กินนะ ถ้าเขา
อ่า
แล้วก็เอาปากเข้าแบบนี้
ทำถูกวิธีเขาก็อันนี้
อ่า
แต่ถ้าเรามีไม้กลางๆเนาะแล้วก็ก่อไฟข้างในนะเราก็แค่พลิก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 
อืม
ใช่ถ้าเรามีถ้าเรามี
ตอนแรกค่อยบอกว่าให้ไปทำอยู่หน้าบ้านค่อยอะไรเย็นๆน่ะ
อืม
พวกไอ้นู่นนั้นเขาทำกันผู้ชายเขาก่อเขาจะทำไว้ให้ไง เป็นไม้
อืม
ไม้พาดตรงกลาง
เขาก็ทำห้องน้ำยังไม่เสร็จแล้วเลิกเอาอีกใหม่
อืม
ให้ลุงเสือตัดมาให้อีกแล้วก็ทำอีก
เอาละ แล้วแต่ข้าวเราก็มี
ข้าวเราก็มี
แต่ป้าในบ้านปกติเคยทำไหม
เคยเคยทำกับพ่อแม่
อ๋อให้กับพ่อแม่ด้วย
อืม
อืม
อ๋อ นี่นะคะ คนทำเคยทำ
พลาข้าวเหนียวใหม่ออกมาเนาะเขาก็จะเอาไว้เผาข้าวหลาม
อืม ใช่มันจะหอม
บ่
ใช่ มันจะหอมแล้วก็มันมีไม้อ่อนแบบนี้แหละ บ้านหนูเอาไม้แบบนี้เผานะย่าแต่ไม้
อืม
บ่
แบบเนี้ยพลามันสุกปุ๊บต้องเอาเอาไว้ให้มันเย็นสักนิดนึง
อ๋อ
ผ่าออกมาโอ้โหเตี้ยติดอย่างดีเลย
แต่ว่าบ้านค่อยประทำแบบนี้
อืม
ไม่เปาะเนาะบ้านเฮาเนาะ
อืม
อืมเพราะ
ป้าแตนไม้เปาะ
มันบางใช่ไหม
ของบ้านป้าที่บ้านไม่มีเขาไง
แต่มันไม่ปอกมันจะบาง
อืม
ไม่มีเขามีไม่มีแต่ไม้แบบนี้
ไม้เปาะ
อืม
ว้าวอ้าวเกิดอะไรขึ้นอ้าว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 
อ้าวกูว่าเลยไงอ้าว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 
ว้าว
อ้าว
อ้าว
ค่อยว่าแล้ว ค่อยว่าแล้ว
ไปเอาน้ำก่อน
มันจะได้กินอันไหน
พอแล้ว
อ้าวเอาแล้ว น้ำมาดับ
อันนี้มัน
ไฟไหม้แล้ว ไฟไหม้ฟางไฟไหม้เขาค่อยว่าแล้ว ไฟมันจะไหม้ฟางเอาวิ่งไปเอาน้ำเอาดู วิ่งไปเอาน้ำมาดับไฟ สุดยอด เดี๋ยว <laughs> อ้าวค่อยว่าแล้ว ค่อยว่าแล้ว
ดับแล้วย่า
ออ
ดับแล้วบ่อ่ะเอามาไว้
วันนี้
ว่ามี
ก่อน
นะ
มีนั่นไหมถุงมืออะเราใส่เอาพริกพริกได้มันไม่ร้อน
ถุงมือบ่โอ้ย
อืม
เคล็ดลับของเรานี่ไม่มีอะไรค่ะทุกคน ถั่วดำก็ทะลุมวยนะเขาเรียกว่าข้าวหลามทะลุมวย เป็นไงทุกคน เวลาเผาเราก็ต้องลุ้นว่ามันจะไหม้ฟางหรือเปล่า
อืม
นี่ไฟกับฟางมันเป็นของคู่กันนะคะทุกคน เราจะมาดู เนี่ยมันต้องเอาน้ำใส่อีกนะมันไหม้ถึงมันก็มันก็เป็นไฟนะป้าป้าไทยบ้าน นี่เนี่ยอะหยดลงไปเลยนี่ทุกคนคิดดู FC จะเหมาไม่เหมานะคะ มาดูในคลิปนี้ได้เลย <laughs> FC จะเหมาไม่เหมานี่มาดูในคลิปนี้ได้เลยโอ้โหวิ่งกันตับแลบค่ะทุกคน วิ่งตับแลบเลย
อืมนี่แหละนะพออันเดียวมันก็แค่นี้แหละ นี่ ถ้าเรามีถุงมือเราก็หยิบไม่ร้อนนี่ก็
อืม ก็ไม่ร้อนด้วย
ใช่เอาไป
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ